ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันในช่วงพรีวิวฟุตบอล ACL 2020 เช่นเคยครับวันนี้มาอยู่กันที่คู่ระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดกับทางด้านแทมปิเนสโรเวอร์ครับโดยมาดูทางฝั่งเชียงรายกันก่อนเลยครับ5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ1และแพ้ไป1ครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้กับชุนบุงฮุนได2-1ครับโดยความพร้อมของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเช็คความพร้อมของกันสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกันหน่อยครับทีมชั้นนำในศึกไทยลีกที่ลงในศึก ACL 2021 รอบแบ่งกลุ่มสายเอสนัดเล็กพ่ายต่อทางด้านชุนบุงฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ด้วยสกอร์1-2ครับแต่ว่ายังไม่มีคะแนนเลยทีเดียวโดยเกมนี้ครับทีมของทางด้านเอเมอร์สันครับกุนซือใหญ่ของทีมไม่มีปัญหาการจัดทัพครับพร้อมส่งแกนหลักลงสนามทั้งหมดครับทางด้านบิลโรซิมาบรินเนอร์เอลิเก้พิธิวัฒน์ศิวกรธนศักดิ์ศรีใสชินภัทรลีออกโชจีฮุนและทางด้านฟูริเป้และเอกนิษฐ์ปัญญาที่เพิ่งยิงไป1ประตูในเกมล่าสุดครับส่วนขนาดทางด้านแทมปิเนสครับ5นัดหลังสุดชนะไป2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้กับกัมบัก0-2ครับโดยความพร้อมของแทมปิเนสครับทีมจากเอสลีกสิงคโปร์ครับที่ลงเล่นในศึก ACL 2021 รอบแบ่งกลุ่มสายเอสนัดแรกเข้าพ่ายต่อกัมบักโอซาก้าจากญี่ปุ่นโดยสกอร์0-2ทำให้ยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกันโดยเกมนี้ครับทีมของทางด้านลีกาวินกุนซือใหญ่ของทีมพร้อมส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับทางด้านบอสลิดทางด้านมาร์คไลอันและทางด้านยาเซอร์ฮาเปนิตเคียงหังคามูระและทางด้านฮามินครับโดยขณะที่ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยครับโดยเชียงรายยูไนเต็ดเป็นการลงเล่นในศึก ACL ครั้งที่4ติดต่อกันและลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเป็นปีที่2ติดต่อกันด้วยครับและขณะที่แทมปิเนสเพิ่งเข้าร่วมการแข่งขัน ACL รอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกในฐานะทีมแชมป์ลีกสิงคโปร์โดยจะเจอกับทีมไทยเป็นครั้งแรกด้วยครับและส่วนฟอร์มการเล่นของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับที่มีรูปแบบที่ชัดเจนเล่นฟุตบอลอย่างมีระบบโดยเกมแรกน่าเป็นที่เสียดายไม่มีแต้มครับซึ่งเกมนี้คาดว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่มีประสบการณ์ในเวทีเอเชียเยอะกว่าแทมปิเนสน่าจะเอาตัวรอดเก็บชัยไปได้ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ